มาครับผมพบกันอีกแล้วครับยูริออนไลน์ครับผมวันนี้มาลองเล่นน้ำมันดูนะครับเอฟเอนะนี่จะมีน้ำมันให้ดสองจุดครับด้านหลังหนึ่งจุดแล้วก็ด้านหน้าหนึ่งจุดด้านหน้าต้องแย่งกันนะไปครับีเรยบไปคัวางคอมครับ กำไรแล้วเพปเป้เนี่ยส่วนใหญ่ตายอยู่ชนะนะครับเห็นมาหลายเกมแล้วต่วันนี้เราจะไม่เป็นตายอยู่นะเราจะเป็นสายป่วนครับผม Building captured. Sure. Unit ready. Building. ready. Unit lost. Good unit job. Unit upgraded. Unit ready. Vehicle ready. Building. I construction fast. complete. Oh. Building. New construction options. Construction complete. On hold. Building. Construction complete. Destination construction complete. Unit promoted. Unit reporting. Secure. Construction complete. Building. Ready to roll. Unit ready. Low <laughs> power. Unit ready. Panel construction ready. options. Oxidant. Unit ready. Everything made to fit. Yep. Construction complete. All of the tricks. Unit the ready. ทีมมี proper supervisor Building transformer B. panel yes. in order. Unit transformer panel in order. In order. <laughs> <laughs> Black Eagle reporting. Command received. ใครครับ?ไมค์อีกครั้งครับ Construction all

Unit ready. Let's make a warpath. Rolling thunder. Unit ready. Training. ใกล้แล้วครับโคลโน. Unit, right? On my way. Unit ready. ready. Moving out. Here. Unit promoted. Chronosphere ready. เจ้าไฟทางไหนดี? Warning. Chronosphere detected. Ready. Moving out. I'm gone. Unit promoted warning, chronosphere detected. building. force shield ready. unit ready. i <coughs> uh, see them. we're going to do go. it. unit ready. ready to roll. securing position. high speed, low drag. building. unit ready. <coughs> construction complete. Ready. building. Oh. Construction complete. Unit ready. Warning, weather control device detected. Select target. Warning, chronosphere activated. Unit ready. it's a hit. Come on, unit ready. Unit, ready. Unit, ready. unit lost unit, unit, unit Come on, Hold. Cancel. Warning. Weather control device detected. Unit ready. Training. Unit ready. Allow meaning of. Building. Unit ready. Construction complete. Honestier ready. Building. Select target. Unit ready. ได้ครับลืมไปครับน่าจะว์ปไปใส่ฐานอื่นเขาตัดกำลังกันเองคิดได้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเปิดศึกหลายด้านนี่ต้องระวังนะ พอมันไส้ขึ้นมาก็ลุมมานี่จบเลยนะนั่นแหละครับฟ้าป่าลงมาแล้วเสียาหายเล็กน้นอยถึง,งกลางอ๋อสีส้มมาซ้ำครับนี่ครับจุดจบสายห้าวครับเปิดศึกรอบด้านเป็นยังไงล่ะ ไปยังไงครับฟ้าผ่าลงซ้ำอีกแล้วโหดร้ายจังครับเอาตรียมมาซ้ำเลยครับจะโหดไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวเนี้บอกนายดำโลก่อนนะดูสงครามครับเกิดก่อนได้เปรียบ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้แต่คนนี้ดูๆแล้วไม่น่าจะได้เปรียบเลยอ๋อสีส้มมาเผยตูดยู่แล้วครับนี่ครับผลของการเปิดสุดหลายด้านน่าจะเละครับนี่

อ่านี่ดูๆแล้วน่าจะเละเป็นโจ๊กคือฟ้าผ่ารัวๆก็เป็นเหลือครับโอ้โห้เหลือแค่สองคันก็ยังจะวัดผมไปอยู่นะมาแล้วจ้าบินไม่น่ารอดครับมาเน่ Unit promoted. Our base is under attack. On the go. Warning, okay. Chronosphere activated. Unit to yep. Watch my gun. Ah, I It's a sure shot. Oh, we've got it. On the go. Nail, <laughs> Tools of the trade. Made for speed. Warning, อาวรับสีม่วงเปิดศึกแล้วหลังจากที่เป็นใจอยู่มานานเฟ่เ yeah. well. ็น FFA นี่ตใยอยู่ส่วนใหญ่ชนะตลอดครับ Warning, war. atmosphere activated. Unit lost. Warning, weather control device detected. Warning, atmosphere activated. i not sure if over yet. This is mad. not sure if it's Unit speed upgraded. Unit lost. I'm not sure มาลุ้นกันต่อครับสีน้ำเงินสีส้มสีม่วงครับเอาแล้วครับสีส้มนะครับว่าพอเทสของสีน้ำเงินไปหาสีม่วงครับสีน้ำเงินมาแล้วจ้าผูงบินมา,างี้เสียหายครับ ส้มร็อกเตียก็เยอะเหมือนกันนะไม่ไหวแล้วพีนึงเงินส,นสีส้มสวนนี่มีดับเนะอ้าวสีส้มโดนแล้วครับพิซซั่มหลังทานโอโนะแตกครับอ้าวสีวนสึงเงินตามเพื่อนนี่ครับฟ้าผ่าครับ แที่ฐานเสิมเงินไม่มีอะไรแล้วครับเอาครับสีส้มเอาฟ้าผ่าคืนครับเสียหายครับสีส้มบอกไม่รอแล้วผมเปิดศึกครับเ้า โดนหลายตูดครับผมโดนหลายตูดยังเหลือยังอยู่ยังอยู่ไม่คอนโดนแล้วกระเทียมระวังนะครับเสียดายครับเอาแล้วครับผีส้มไปต่อข้อสองครับ ฟ้าผ่าสีน้ำเงินพร้อมนะครับจะทันได้ใช้ไหมด,ดูแล้วไม่ไหนได้ใช้ครับอ้าวยังได้ใช้อยู่นะครับลงสีส้มนี่แหละครับนั่นแหละครับไม่มีผลครับเพราะติ๊กช็อตเกมนะครับต้องทำลายยูนิตให้หมดนะครับถึงจะแพ้นะครับไปแล้วครับสีน้ำเงิน ตามคาดการครับตายอยู่ชนะครับสีม่วงชนะแน่นอนครับไม่เหลือครับสีม่วงชนะครับ you h a v ผ l o s ม